สวัสดีครับวันนี้นะครับคลีนิคห้องน้ำจากช่างส้มในตำนานนะฮะจะมา แนะนำและอธิบายสาเหตุของน้ำไหลเบาในกรณีที่ใช้ท่อ PPR แล้วน้ำไหลเบานะฮะโอเคท่อก็จะมีอยู่2แบบก็คือแบบหนานะฮะกับแบบบางนะฮะถ้าเป็นแบบหนาเขาจะกำหนดระยะเวลาในการเชื่อมไว้ที่5วินะฮะก็คือเสียบเข้าไปนับ1ถึง5 1 2 3 4 5แล้วก็เอามาเสียบเข้ากันลักษณะแบบนี้นะผลที่เราได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รูอะไรทุกอย่างก็คือมาตรฐานปกตินะฮะโอเคแล้วคราวนี้DN10 PN10 แบบบางนะเขาระยะเวลาเชื่อมเขากำหนดไว้ที่3วินะฮะก็คือเหมือนเดิม1 2 3ถอดออกแล้วก็เสียบเข้ากับไอ้ตัวนี้นะฮะแต่อันเนี้ยผมทดลองทำนะฮะทดลองทำก็คือเชื่อมไว้ประมาณ10ถึง12วินะฮะ พอเราเชื่อมไว้10ถึง12วิเนี่ยท่อมันเป็นแบบบางนะฮะมันก็จะละลายนะฮะละลายพอเราเสียบเข้ากับไอ้ตัวข้อต่อข้องอต่างๆสิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมันจะย่นเป็นหนังไก่นะฮะแต่ที่รูมันจะเป็นแบบนี้นะฮะหรือไม่ก็แบบนี้นะฮะมันกลับกลายเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าใช้ความร้อนเกินที่ผลิตภัณฑ์เขากำหนดนะฮะก็คือ3วิ นี่อันนี้ผมเชื่อมไปประมาณ12วินะสิ่งที่เราได้คือตรงนี้นะฮะอันนี้แนะนำไว้เลยนะครับว่าเชื่อมท่อ PPR ต้องทำตาม มาตรฐานที่ผลิตภัณฑ์เขากำหนดไว้เท่านั้นนะครับโอเคขอบคุณมากครับ รู้ปัญหาเท่ากับรู้วิธีแก้นะจ๊ะ